ค่ะ และตอนนี้นะคะปิ่นก็อยู่กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ รถ Rocco นะคะ เป็นรถ Hilux Revo ค่ะ สี่ ประตูนะคะ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะอ่าเป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดีไซน์การออกแบบกันดีกว่านะคะ ว่ามีจุดไหนบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ก็มีการออกแบบในเรื่องของกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าสีเทาเข้มนะคะ พร้อมตัดกับสีเมทัลลิกตรงนี้ค่ะ และมีกระจังหน้าตรงกลางนะคะ ที่เสยคางขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบว่าสวยดุดันและสปอร์ตสุดๆไปเลยค่ะ และยังมีกันชนหน้านะคะ ที่ออกแบบเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ซึ่งพอดูในมุมกว้างแล้วนะคะ ลงตัวแบบสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไฟด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ส่วนไฟนะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี Bi-beam ค่ะ ที่ให้การส่องสว่างที่แบบว่าสมบูรณ์แบบและลงตัวมากๆเลยค่ะ ยังให้มาในเรื่องของไฟ Daytime Running Light นะคะ ซึ่งให้การส่องสว่างที่สุดๆไปเลยนะคะ นอกเหนือจากตัวไฟแล้วค่ะ ยังมีในเรื่องของไฟตัดหมอกที่ติดตั้งมากับตัวรถนะคะ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี พร้อมกับที่ครอบไฟตัดตัดหมอกนะคะ เป็นแบบสีเทาดำด้านๆนิดนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในส่วนของการออกแบบดีไซน์ข้างหน้าค่ะ การออกแบบกระจังหน้ากันชนหน้าเข้ากับตัวไฟได้อย่างสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของล้อกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็เป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดำปัดเงาค่ะ สวยแล้วก็ดุสปอร์ตจริงๆเลยนะคะ และทาง Toyota เองค่ะ ก็ให้มาในเรื่องของตัวยางเป็นแบบ all terrain นะคะ เหมาะกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยก็ว่าได้นะคะ และตัวยางที่ติดตั้งมากับตัวรถค่ะ ก็จะเป็นยางขนาด สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับ Rocco ในรุ่นนี้ค่ะ และนอกจากตัวล้อแล้วค่ะ เรามาดูในเรื่องของซุ้มล้อกัน ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ก็เป็นซุ้มล้อแบบสีเทาดำนะคะ และมีลูกเล่นตรงนี้ค่ะ เป็นลายออกเมทัลลิกนิดๆหนึ่งนะคะ พอดูในรวมๆแล้วค่ะ สวยดุดันสปอร์ต แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับ Rocco รุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันดีกว่า ในส่วนของด้านท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้เลยเจ้าตัว Rocco ตัวนี้นะคะ ก็ติดตั้งในเรื่องของ sport bar ค่ะ ที่เป็นสีเทาปัดเงาหน่อยนึงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ sport bar ตัวนี้ค่ะ จุดเด่นเลยนะคะ นอกจากดีไซน์ออกแบบใหม่แล้วนะคะ ยังติดตั้งในเรื่องของไฟในด้านท้ายกระบะ liner นะคะ ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งให้ในเรื่องของความสว่างนะคะ ในยามค่ำคืนได้แบบว่า safety มากๆเลยนะคะ นอกเหนือไปจากตัว sport bar แล้วค่ะ ในเรื่องของฝาท้ายค่ะเมื่อเปิดฝาท้ายมีการติดตั้งค่ะ เป็นแถบสีดำนะคะ และมีโลโก้ของ Hilux ที่เป็นสีเมทัลลิกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ และยังติดตั้งกล้องมองหลังให้ด้วย อีกจุดหนึ่งที่สำคัญในส่วนในส่วนของด้านท้ายนะคะ นั่นก็คือว่าทาง Toyota เองนะคะ ติดตั้งในเรื่องของผ่อนแรงค่ะ แบบเปิดและปิดนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างปิ่นนะคะ อันนี้ใช้งานได้ง่าย ๆ มากค่ะ แค่มือเดียวนะคะ เดี๋ยวปิ่นปิดให้ดูค่ะ มือเดียวนะคะผลักเข้าไปเลย แบบนี้ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลย นอกจากตัวนี้แล้วค่ะ ไฮไลท์เลยนะคะของเจ้า Revo Rocco รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นจุดไหนไปไม่ได้ค่ะ นอกไปจากในเรื่องของไฟท้าย มีการออกแบบค่ะ ไฟท้ายใหม่นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ให้การส่องสว่างไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนได้อย่างเห็นได้ชัดเจนและสวยงามมากๆเลยนะคะ และก็ยังมีตัวนี้ค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านหน้า แบบลงตัวสุดๆไปเลย ไม่ว่าคุณจะถอยจะเข้าซองจะจอดในจุดไหนนะคะ ก็ยังมีเซ็นเซอร์ค่ะ คอยเตือนในเรื่องของความปลอดภัยที่แบบว่าครบครันจริงๆค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ มือเปิดก็มีขนาดที่กำลังพอดีมือนะคะ เปิดปิดประตูได้อย่างง่ายดายบันไดก็ยังติดตั้งมาให้อีกเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในเรื่องของดีไซน์การออกแบบของเจ้าตัว Rocco ตัวนี้ อย่างที่ปิ่นบอกว่าสวยครบครันและ สะดุดสายตาจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในเรื่องของสมรรถนะ และในเรื่องของความบันเทิงข้างในนะคะ กับพี่ฝนและก็น้องเอสค่ะ
มาดูระบบภายในรถของ Revo Rocco คันนี้นะครับ อ่า ด้านนี้นะครับ มาเชิญมาด้านนี้เลยนะครับ อ่า ด้านนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจก ไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบป้องกันการหนีบนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ แอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งด้วยกันนะครับ มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ สีดำแบบปรุรูปรับไฟฟ้าทั้งหมด แปด ทิศทางนะครับ อ่า แล้วก็ รถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ พุชสตาร์ทนะครับ สะดวกสบายด้วยปลายนิ้วนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยใหม่นะครับ วี เอฟ ซี ปรับสี่ทิศทางช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่นะครับ พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันครบครันนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ เรือนไมล์แบบใหม่นะครับ แสดงผลแบบ ที เอฟ ที คมชัดสวยงาม จะมาดูในด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแอร์ แอร์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ หน้าจอระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay รองรับทุกความบันเทิง พร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกครบครัน นะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้ครับก็จะมีระบบ Telematic Care หนึ่ง แสดงสถานะรถยนต์ข้อมูลการขับขี่ แจ้งเตือนเข้าศูนย์บริการ ประสานงานพร้อมนัดหมาย แล้วก็มีบริการผู้ช่วยส่วนตัวพร้อมดูแลตลอดการเดินทางนะครับ แล้วก็จะมีระบบของ T-Connect ช่วยเช็คตำแหน่งรถ เรียลไทม์ได้ทุกที่ทุกเวลา ระบบตรวจสอบตำแหน่งรถยนต์เมื่อถูกโจรกรรม พร้อมประสานงานช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะมีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเคลื่อนตัวออกจากขอบเขตที่เรากำหนดไว้นะครับ หยุด
สวัสดีค่ะ น้ำฝน Toyota พาเวียนสาขาสะพานสูงนะคะ วันนี้นะคะฝนจะพาคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูรถตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ เป็น New Hilux Revo นะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือฝนจะมาบอกระบบต่างๆของรถตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ทั้งระบบช่วงล่างแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ รถคันนี้จะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด นะคะ โฟร์ wheel อ่า คันนี้นะคะ ตัวนี้สีดำดุแล้วก็หล่อมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในส่วนของระบบต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างใหม่นะคะ Super Flex Suspension นะคะ ซึ่งระบบตัวนี้จะจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รถนี่ก็จะนุ่มนวลนะคะ ขับขี่สบายทุกการทรงตัวนะคะ อ่ารวมถึงระบบแหนบนะคะ ที่เป็นเป็นแหนบกันสะเทือนแบบใหม่นะคะ High Tensile Steel นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมโช้คที่ปรับปรุงแบบใหม่นะคะ เพิ่มความนุ่มนวลนะคะ เหมือนกับรถ เอส ยู วี ระดับหรูเลยนะคะ แต่ก็ยังสามารถรองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมนะคะ นอกจากนั้นรถคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ วี เอส ซี นะคะ ที่จะเป็นระบบการควบคุมการทรงตัวนะคะ ที อาร์ ซี ค่ะ ป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ แล้วก็จะมีระบบ เอ บี เอส นะคะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ ขณะเบรกกระทันหันค่ะ ระบบ อี บี ดี นะคะ ตัวนี้จะช่วยกระจายแรงเบรกนะคะให้สมดุลในกรณีที่ลูกค้าเข้าโค้งนะคะ ช่วยป้องกันท้ายสะบัดได้ด้วยค่ะ ระบบ เอช เอ ซี นะคะ ตัวนี้จะช่วยออกตัวขณะที่ ออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็จะมีระบบ ดี เอ ซี ค่ะ ตัวนี้ควบคุมความเร็วขณะที่ลงทางลาดชันค่ะ ลงทางลาดชันด้วยความมั่นใจด้วยความเร็วที่คงที่โดยที่ไม่ต้องแตะเบรกนะคะ ค่ะ อีกอันนึงค่ะ บี เอ ค่ะ เสริมแรงเบรกนะคะ เพิ่มความมั่นใจในการในกรณีที่เบรกฉุกเฉินค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ การควบคุม การส่ายของพ่วงท้ายนะคะ ตัวนี้เรียกว่า ที เอส ซี ค่ะ ป้องกันการเสียการทรงตัวเมื่อเกิดการลากจูงหรือกรณีที่ลมพัดแรงค่ะ นอกจากนี้นะคะ Toyota Hilux Revo Rocco โฟร์ Wheel คันนี้นะคะ ก็ยังมีระบบที่เขาเรียกว่า Toyota Safety Sense นะคะ เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยค่ะ เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ที ซี เอส นะคะ เป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะคะ ซึ่งเขาจะมีเสียงเตือนให้นะคะ อีกอันนึงค่ะ Dynamic Dynamic Radar Cruise Control ค่ะ ตัวนี้เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเขาจะช่วยเขาจะดูในเรื่องของการขับขี่ด้วยความเร็วที่คงที่นะคะ ปรับความเร็วอัตโนมัติค่ะ แล้วก็รักษาระยะห่างกับรถคันหน้าค่ะ หลังจากนั้นก็เร่งสู่ความเร็วสมมุติที่ได้ตั้งเอาไว้นะคะ และระบบตัวนี้นะคะก็คือว่าจะมีในรถรุ่นนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีในพวกรถระดับหรูอย่างเช่น Fortuner นะคะ Camry นะคะค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือระบบ แอล ดี เอ นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยหน่วงกลับกรณีที่เราขับรถไปนะคะ แล้วออกนอกเลน ตัวนี้พวงมาลัยจะหน่วงกลับนะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ก็คือว่าสมมุติว่าคุณลูกค้าเนี่ยขับขับรถไปแล้วเกิดอาการง่วงนะคะ แล้วรถออกนอกเลนตัวนี้ก็จะช่วยหน่วงกลับทำให้เราเข้ามาอยู่ในระบบความปลอดภัยของรถเหมือนเดิมนะคะค่ะ อันนี้ก็คือระบบทั้งหมดนะคะที่คร่าวๆนะคะของ Hilux Revo สองจุดแปด โฟร์ Wheel รุ่นนี้นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะทดสอบว่าช่วงล่าง เอ๊ะ เป็นอย่างที่เซลล์พูดหรือเปล่า ระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมีครบให้จริงไหม ก็เชิญชวนคุณลูกค้านะคะ เข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota Pavilion สาขาสะพานสี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ฝนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่าฝนจะทำข้อมูลอะไรมาให้คุณลูกค้าได้รับชมและฟังกันอีกค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ